เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ จะมาสอนวิธีการสร้างไฟล์ http injector นะครับสำหรับเล่นเกมเนาะ ก็หลายๆคนก็คงผมที่ผมแจกไฟล์ไปส่วนใหญ่นะส่วนมากนะฮะก็คือแทบทุกไฟล์นะมันจะเล่นเกมออนไลน์ไม่ค่อยได้นะครับอันนี้ผมก็จะมาสอน เฉพาะ ของ True Move เท่านั้นนะฮะ dtac ก็นั่นแหละนะฮะรอผมแจกแล้วกันนะครับเพราะว่า มีเหตุผลนั่นแหละ <laughs> นะฮะ โอเคนะฮะโอเคกดล้างไปก่อนนะฮะ โอเคครับผมก็ก่อนอื่นนะฮะ คุณผู้ชมต้อง มีบัญชีก่อนนะครับ โอเคนะฮะ บัญชีก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับก็ โอเคครับก็โอเคมีปัญหานิดนึงนะโอเคก็ บัญชีก็จะเป็นแบบนี้นะฮะผมก็จะทิ้งให้ใต้คลิปนะฮะเอาไว้ฝึกทำมันก่อนเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้หรือเวลาที่ผมว่างๆเนี่ยผมจะมาสอนสมัครบัญชีนะครับโอเคเนาะโอเคก็เริ่มขั้นตอนกันแรกกันเลยนะขั้นตอนแรกเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นคำว่า IP ตรงนี้ใช่ไหมฮะ IP ตรงนี้นะครับก็ให้เรา copy มานะฮะ copy มาเลยนะฮะโอเค นะฮะ copy มาวางที่ตรงนี้ฮะ proxy ระยะไกลนะครับ ก็ วางไปก่อนแล้วกันนะฮะวางให้ได้แบบนี้นะครับแล้วก็พอร์ตนี้ใส่ 80 นะฮะหรือ 80 นั่นเองนะครับ ก็ทีนี้นะครับถึงขั้นตอนพีคแล้วฮะก็ตรงนี้ครับเห็นคำว่า หน้าหลักไหมฮะหน้าหลักตัวบนเนี่ยฮะ3ขีดตรงนี้นะครับ โชว์ทัชผมไอ้นั่นอยู่นะฮะโอเคกดตามโชว์ทัชผมเลยแล้วกันนะ payload นะอันแรกเลยนะ payload เนี่ยฮะ แล้วก็ทีนี้เนี่ยให้เราติ๊กแบบนี้นะฮะติ๊กไอ้ตรงนี้ฮะตรงนี้ตามเลยนะ online host แล้วก็อะไรวะคู่อะไรสักอย่างเนี่ยฮะช่างแม่งเถอะ แล้วก็ให้เราใส่ตามนี้ฮะนี่กันแหละนะฮะเว็บไซต์ host ของแท้นะฮะไอ้ตรงนี้ฮะติ๊กแบบนี้นะฮะติ๊กแบบนี้แล้วก็วาง ตรงนี้ลงไปนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้หน้าจอนะครับเขียนเอาละกันนะฮะ อันยองนะเขียนเอาละกันนะครับโอเค stop แล้วก็จดเอาเลยนะฮะ โอเคขั้นตอนต่อไปนะฮะ คือขั้นตอนแรกเนี่ยใส่ proxy ระยะไกลนะขั้นตอนที่2เนี่ยก็คือ payload นะก็คือเว็บไซต์ host นั่นเองนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่3ให้เรากดเริ่มเลยครับ กดเริ่มเข้าไปนะมันจะเด้งเข้ามาหน้านี้โดยอัตโนมัตินั่นเองนะฮะ ก็พอร์ต HNS เนี่ยให้เราใส่22นะรหัสผ่านที่ผมแจกไปเนี่ย1234นะฮะ พอได้แบบนี้แล้วใช่ไหมครับ ก็ให้เรากลับมาที่เนี่ยฮะมันจะมีคำว่า username ใช่ไหมฮะให้เราก๊อปไอ้ตรงนี้ครับ ก๊อปแบบนี้ฮะเนี่ยเริ่มจากตัว T เนี่ยนะฮะ tcpvpn เนี่ยฮะแล้วก็คัดลอกนะครับ พอคัดลอกเสร็จนะให้เรามาวางที่ตรงนี้ครับ อันที่3เนี่ยนะชื่อผู้ใช้นะครับโอเคนะฮะก็ให้เราวางแบบนี้นะฮะ คือสังเกตตามด้วยนะฮะ นะครับ อย่าไอ้นั่นกันนะ อย่าเพิ่ง ทำมั่วกันนะ เพราะว่ามันจะเสียเวลานะฮะ แล้วก็ <coughs> อันที่หนึ่งเนี่ยก็คือ IP เนี่ยให้เราก๊อปตรง IP ที่เราทำเป็น ที่เราเอาไปเป็น proxy ระยะไกลเนี่ยครับ ตรงนี้หรือเอาภาษาอังกฤษตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบนะฮะ ผมจะตรงนี้แล้วกันนะฮะ โอเค ก็ <coughs> มันจะได้แบบนี้เนาะ โอเคเนี่ย มันจะได้แบบนี้นะครับ ทั้งหมดมันจะได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ ไม่ต้องไปติ๊กอะไรมันหรอกนะฮะ ก็ทำตามนี้แหละนะครับ นะ แล้วก็กดเริ่มครับ นะฮะ เนี่ยครับ มันก็ถ้าขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่าใช้ได้นะฮะ โอเค เนาะ โอเค เนาะ ถ้าขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่าใช้ได้นะครับ คือทำไปพร้อมกับผมเลยนะครับ มันจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ ก็คือไม่ใช่แบบดูคลิปผมจบแล้วค่อยทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบเฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้แบบนั้นนะฮะ คือทำตามผมเนี่ยทุกขั้นตอนเนี่ยมันได้แน่นอนนะครับ โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับ มา ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปด้วยนะครับผมนะ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ